สวัสดีค่ะวันนี้นะคะจะมาสอนวิธีการเพิ่มผู้ติดตามของ IG นะคะผ่านเว็บไซต์ KMM-TH ค่ะ ตัวนี้นะคะจะเป็นหน้าเว็บไซต์ค่ะจะมีทั้งเพิ่มยอดไลค์นะคะเพิ่มผู้ติดตามค่ะและมีบริการอื่นๆอีกมากมายนะคะใครที่สนใจค่ะเดี๋ยวเราจะแปะลิงก์ไว้ที่ด้านล่างเลยค่ะสามารถกดเข้ามาสมัครนะคะหรือดูเว็บไซต์ค่ะผ่านลิงก์ด้านล่างได้เลยหรือใครที่ไม่มีสมาชิกนะคะมาสมัครสมาชิกก่อนที่ด้านบนนะคะและกรอกรายละเอียดตามนี้นะคะพอกรอกเสร็จแล้วนะคะอย่าลืมที่ต้องติ๊ก2ช่องนี้ด้วยค่ะแล้วก็ลง ทะเบียนสมัครสมาชิกตรงนี้ได้เลยนะคะของเราค่ะมีสมาชิกอยู่แล้วนะคะเราจะทำการลงชื่อเข้าใช้งานเลยค่ะ และเราก็จะมาดูที่แถบแรกนะคะเป็นแถบคำสั่งซื้อใหม่นะคะเราก็มาดูตรงนี้เลย แล้วก็เราต้องการเพิ่มเป็นบริการ IG นะคะ นี่เลยค่ะเราก็มาดูตรงที่หมวดหมู่นะคะ นี่ค่ะแล้วก็มาเลือกเป็น Instagram นะคะบริการติดตามค่ะเราจะเลือกตัวนี้เลยค่ะเป็นรหัส4946 4916นะคะต้องขออภัยตรงนี้เป็นรายละเอียดค่ะอ่านตรงนี้ให้ละเอียดก่อนนะคะต่อมาค่ะเราจะพาไปดูวิธีการคัดลอกลิงก์นะคะเราไม่มีผู้ติดตามเลยนะคะผู้ติดตามเป็นศูนย์เราก็ทำการคัดลอกลิงก์ด้านบนนะคะแล้วนำมาวางที่ช่องลิงก์ค่ะ เพิ่มผู้ติดตามขั้น ต่ำอยู่ที่10เราจะเพิ่ม20นะคะค่าบริการเพียง7บาทเกือบ8บาทคือถูกมากๆเลยนะคะเราก็กดทำการสั่งซื้อได้ค่ะ พอสั่งซื้อเสร็จแล้วนะคะตรงนี้จะขึ้นว่าระบบได้รับคำสั่งซื้อของคุณแล้วค่ะแล้วก็จะมีแจ้งรายละเอียดนะคะ
นี่นะคะ แล้วก็เราก็จะมาดูที่ประวัติการสั่งซื้อนะคะ นี่เลยค่ะ ประวัติการสั่งซื้อนะคะ จะมีแจ้งเลขออเดอร์นะคะ แล้วก็ ชื่อบริการนะคะ แล้วก็เป็นลิงก์ค่ะ แล้วก็วันที่ แล้วก็เวลา แล้วก็สถานะเราเช็คได้ที่ตรงนี้นะคะ ต่อมาค่ะ เราจะพาไปดูวิธีการรับของขวัญนะคะ นี่เลยค่ะ การรับของขวัญนะคะ ตอนนี้ก็จะเป็นมีการแจกฟรีนะคะ รับของขวัญได้ทุก 6 ชั่วโมงนะคะ เราก็เลือกได้เลยว่าเราจะรับเป็นยอดวิว ยอดไลค์ ยอดติดตามนะคะ ก็เลือกตรงนี้ได้เลย ต่อมาเป็นช่องลิงก์นะคะ นี่เลยค่ะ ลิงก์นะคะ ถ้าใครเป็นลิงก์สั้นนะคะ หรือว่าเป็น เราคัดลอกมาจากมือถือนะคะ เราก็เอามาแปลงลิงก์ ได้ที่ตรงนี้เลยนะคะ แล้วก็กดดำเนินการนะคะ ต่อมาค่ะ เราจะพาไปดูแถบส่วนลดสมาชิกนะคะ ทางแถบซ้ายมือตรงนี้นะคะ นี่เลยค่ะ แถบส่วนลดสมาชิกนะคะ ก็จะมียอดใช้จ่ายไปนะคะ ว่าเราใช้จ่ายไปเท่าไหร่นะคะ ถ้าหากใช้ไป 20,000 นะคะ เราก็จะได้ส่วนลด 5% นะคะ แล้วก็ 50,000 7% นี่นะคะ แล้วก็ตามลำดับเลย ต่อมาค่ะ เราจะพาไปดูวิธีการเติมเงินนะคะ ทางแถบเติมเงินนะคะ ที่ด้านซ้ายมือ ตรงนี้ก็จะเป็นช่องทางสแกน QR code นะคะ แล้วก็จะเป็นอั่งเปา wallet นะคะ นี่ค่ะ แล้วก็จะเป็นช่องทางชิวเพย์นะคะ ก็เลือกอันนี้ได้เลย แล้วก็อันนี้จะเป็นเหรียญคริปโตค่ะ แล้วก็จะเป็น True Money Wallet นะคะ ก็เลือกที่ตรงนี้ได้เลย นี่นะคะ แล้วก็ใส่ราคาไปอะไรไปนะคะ ต่อมาค่ะ เราจะพาไปดูวิธีการแนะนำเพื่อนนะคะ ตรงนี้นะคะจะเป็นวิธีการแนะนำเพื่อนนะคะ แล้วเราก็จะได้ส่วน นี่นะคะ เราก็จะได้ส่วนแบ่งนะคะ การเติมยอดนะคะ จากการแนะนำเพื่อนนะคะ นี่เลยค่ะ แล้วก็จะเช็ครายได้นะคะ แล้วก็รอจ่ายอย่างนี้นะคะ ก็เลือกได้เลย แล้วก็ใครที่ต้องการเบิกนะคะ เบิกได้ 100 ขึ้นไปนะคะ ก็กดทำการส่งคำขอเบิกค่าแนะนำนะคะ ต่อมาค่ะจะพาไปดูช่องแถบการคืนเงินนะคะ ตรงนี้เลยค่ะ แถบการคืนเงินนะคะ ก็จะมีแจ้งเลขออเดอร์ค่ะ แล้วก็ยอดเงินที่คืนนะคะ สถานะเป็นบางส่วนหรือว่าเป็นยกเลิกนะคะ วันที่เท่าไหร่ก็ดูตรงนี้ได้เลยนะคะ ทางแถบการคืนเงิน แล้วก็จะเป็นการเช่าเว็บนะคะ ตัวนี้นะคะ ถ้าใครอยากเปิดเว็บนะคะ เช่านะคะ ก็เลือกที่ตรงนี้ได้เลย ราคา 1,500 บาทต่อเดือนนะคะ ก็ทางนี้นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นประวัติการเติมนะคะ นี่เลยต่อมาค่ะ เราจะพาไปดูตัวช่วยเหลือนะคะ อันนี้ก็จะเป็นช่องทางการติดต่อแอดมินนะคะ ก็เลือกทางตัวช่วยเหลือก็ได้ หรือว่าจะเป็นผ่านไลน์ก็เลือกที่ด้านล่างได้เลยนะคะ นี่นะคะ ผ่านไลน์ก็จะสแกนตรงนี้ได้เลย ก็ติดต่อแอดมินได้เลยนะคะ นี่นะคะ แล้วก็เราจะพาไปดูวิธีการดูคำแนะนำนะคะ อันนี้ก็จะเป็นรายละเอียดก่อนสั่งซื้อนะคะ ของทางเว็บไซต์นะคะ แล้วก็ติดต่อแอดมินก็กดตรงนี้ได้เช่นกันนะคะแล้วก็ในส่วนคำแนะนำตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นหากออเดอร์ค้างเกิน 3 วันนะคะ ก็เลือกที่ตรงนี้ได้เลย แบบดูที่ตรงนี้นะคะ ก็จะมีแจ้งรายละเอียดบอก ก็ถ้าออเดอร์ใครค้าง 3 วันนะคะ ก็ไปแจ้งขอคืนยอดกับแอดมินได้เลยนะคะ นี่เลยค่ะ
นี่ค่ะ ผู้ติดตามของเราก็ขึ้นแล้วนะคะ นี่เลยค่ะ ใครที่สนใจค่ะ เดี๋ยวเราจะแปะลิงก์ไว้ที่ด้านล่างเลยค่ะ สามารถกดเข้ามาสมัครหรือดูเว็บไซต์นะคะ ผ่านลิงก์ด้านล่างได้เลยค่ะ วันนี้สวัสดีค่ะ